สวัสดีครับ FC ออกกำลังกายเหมือนเดิมครับ มาถึงสนามกีฬาแล้วนะครับ หลังจากเมื่อเช้าไปทำบุญมานะครับ ก็เย็นก็ออกกำลังกายเวลาที่เดิมนะครับ นี่ถึงการกีฬาประเทศไทยแล้วนะครับ ก็เริ่มมีคนเข้าสนามแล้วนะครับ บางคนก็แต่งตัวมาวิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวไปขับรถนะครับซีนี่ต้นไม้เขียวมากเลย อยู่ใกล้สระว่ายน้ำนะครับต้นไม้นะครับ สระน้ำทำให้ สมาคมยิงเป้าบินแห่งประเทศไทย ก็ Sport Science นะครับ Sport Science Center ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา นี่นะครับสายมือ เดี๋ยวเราไปขับรถนะครับ กลับรถตรงนี้ <coughs> โอ้มี ป้ายเชียร์ฟุตซอลด้วยนะครับเพิ่งจะเห็นเห็นไหมครับ ฟุตซอลเอเชียนฟุตซอลนะครับ ขับรถมาแล้วนะครับ FC มีครัวคุณตุ่มตรงนี้นะครับตรงข้ามกับ ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาหรือ Sport Science Center วันนี้รถโล่งนะครับ คนยังไม่กลับมาจากสงกรานต์ โล่งๆเลยนะครับ FC รถจอด เดี๋ยวจะหาจอดข้างในนะครับ เดี๋ยวจะเก็บอันนั้นด้วยนะครับเก็บ ดอกกระดังงาสีเหลืองๆเห็นไหมครับหอมหอมนะครับใส่ในรถนะครับ ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับทักทาย FC ช่วงเย็นนะครับวัน จันทร์นะครับพรุ่งนี้หวยออกวันที่16นะครับขอ FC ร่ำรวยนะครับพรุ่งนี้มีโชคนะครับ เดี๋ยวไปจอดรถก่อนนะครับ ตรงนี้น่าจะจอดได้อยู่เพราะว่ามัน ร่มนะครับจอดที่ร่มนะครับ สนามมีคนวิ่งแล้วนะครับยังร้อนอยู่นะครับยังเข้าไม่ได้นะครับสี ก็จะ รอให้แดดอ่อนกว่านี้นะครับ นี่คือสนามวิ่งการกีฬาประเทศไทยนะครับสนามฟุตบอลมาทุกวันนะครับนี่ ฝั่งนี้จะเป็นต้นไม้นะครับข้างๆรั้วนะครับ สวยงามนะครับ FC ต้นไม้สีเขียวนะครับ ก็จบคลิปสั้นๆนะครับสวัสดีครับ